สวัสดีครับท่านผู้ชมเปิดโลกพระคัมภีร์เราพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในเทศกาลปัสกาที่เราเติบโตกันมาอย่างต่อเนื่อง พอใช้คำว่าเติบโตเพราะ ชีวิตของพระเยซูเจ้า ปัสกาของพระองค์ การบังเกิดมาของพระองค์ทุกจังหวะชีวิตของพระเยซูเจ้า ที่ปรากฏในพระคัมภีร์ ทั้งพันธสัญญาเดิมซึ่งกล่าวถึง และพันธสัญญาใหม่ หล่อเลี้ยงชีวิตคริสตชนของเราให้เติบโต วันนี้เรามาถึงสัปดาห์ที่ 5 เทศกาลปัสกา เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเป็นอาทิตย์ โบนุสปาสตอร์ ผู้เลี้ยงแกะที่ดี ภาษาเดิมที่เราใช้คือนายชุมพาบาลที่ดี เมื่อเราได้ยินคำว่านายชุมพาบาล ซึ่งคุ้นเคยในวัฒนธรรมของเรา เรารู้สึกอบอุ่นรู้สึกปลอดภัย เพราะมีพระเยซู ท่านผู้ชมที่รักครับพี่น้องที่รัก พระวาจาของพระเจ้าสำหรับวันนี้เราเห็นว่า บรรดาศิษย์เมื่อการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูเจ้าเกิดขึ้น พระองค์เคยตรัส เมล็ดผ้าข้าวถ้าตกลงไปในดิน และเปื่อยเน่า จะเกิดผลเป็นต้นข้าวและมีเมล็ดมากมาย พระคัมภีร์บอกกับเราในวันนี้ว่า บรรดาศิษย์กิจการอัครสาวกบทที่ 6 กิจการอัครสาวกบทที่ 6 เวลานั้นศิษย์จำนวนมากขึ้น บรรดาศิษย์ที่พูดภาษากรีก ไม่พอใจ ศิษย์ที่พูดภาษาฮีบรู เพราะในการแจกทาน ประจำวัน บรรดาหญิงม่ายของตนถูกละเลย เรื่องสำคัญในชีวิตศิษย์พระเยซู ไม่ใช่เรื่องของการให้ทานในความหมายที่เป็นการสร้างบารมี แต่เป็นการเผื่อแผ่ซึ่งความรักไปยังทุกคน โดยเฉพาะบุคคลชายขอบของสังคม และพระคัมภีร์ใช้คำว่าบรรดาหญิงม่าย ซึ่งแน่นอนที่สุดมีโอกาสจะเข้าถึง ทรัพยากรหรือความรักการแบ่งปันได้ลำบาก เราได้ยินในวันนี้ อัครสาวกของพระเยซู ต้องตัดสินใจ ระหว่างการทำหน้าที่แจก ช่วยเหลือแจกทาน แบ่งปัน หรือจะทำหน้าที่ของอัครสาวก ตกลงเป็นอะไร เป็นบทบาทอะไร ในที่สุดอัครสาวกจึงเรียกบรรดาศิษย์มาประชุม และประโยคต่อไปนี้เป็นประโยคที่น่ารัก ไม่สมควรที่เราจะละทิ้งการประกาศพระวาจาของพระเจ้า เพื่อไปแจกอาหาร การแจกอาหารจำเป็น แต่การประกาศพระวาจาของพระเจ้าจำเป็นยิ่งกว่า และการประกาศพระวาจานั้นไปสนับสนุนการแจกอาหารซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็น ดังนั้นเราเห็นลักษณะของบรรดาศิษย์ มีการประชุมกันและบอกว่าไม่สมควรที่เราจะละทิ้งการประกาศข่าวดีไปแจกอาหาร พี่น้องทั้งหลาย จงเลือกบุรุษ7คนจากกลุ่มของท่านทั้งหลาย เพื่อทำหน้าที่นี้โดยตรง เขาต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงดี เปี่ยมด้วยพระจิตเจ้า และปรีชาญาณมีความชาญฉลาดของพระเจ้า โดดเด่นในเรื่องคุณธรรมและความดี เพื่อจะตั้งให้ทำหน้าที่นี้ และพ่อชอบประโยคที่อยากจะบอกกับพี่น้องที่รัก บรรดาคริสตสาวกบอกว่าส่วนพวกเรา อุทิศตนอธิษฐานภาวนา และประกาศพระวาจา ในเวลาของโควิด -19 พ่อเชื่อว่าเป็นเวลาที่สำคัญ การช่วยเหลือเยียวยาการแบ่งปันความรัก ไปยังคนที่ลำบากและชายขอบของสังคม ไปยังคนชราที่ถูกทอดทิ้ง ไปยังบุคคลที่ไม่สามารถพึ่งตัวเองได้ จนปัญญาจริงๆ ตกงาน และอาจจะไม่มีสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิต พ่อเชื่อเหลือเกินว่าการแบ่งปันคุณค่าการแบ่งปันความรัก เป็นสิ่งที่เราคริสตชนทุกคน ควรร่วมมือกัน ส่วนบรรดาผู้ที่มีหน้าที่เทศสอน สนับสนุนด้วยพระวาจาและการภาวนา และส่งเสริมให้มีการแบ่งปันรวมทั้งตัวเองก็แบ่งปันด้วย บรรดาคริสตสาวกจึงบอก ไม่เป็นการสมควรที่เราจะละทิ้งการประกาศพระวาจา เราจงเลือกบุรุษที่เหมาะสม7คนซึ่งเพียงพอ เครื่องหมายของตัวเลขที่บอกว่า สมบูรณ์เพียงพอ ให้เขาเหล่านี้ทำหน้าที่นี้ และพ่ออยากจะบอกว่าพี่น้องครับ ถ้อยคำของพระคัมภีร์บอกกับเราว่าส่วนพวกเรา จะอุทิศตนอธิษฐานภาวนาและประกาศพระวาจา ที่สุดทุกคนเห็นชอบกับข้อเสนอนี้ จึงเลือกสเตเฟน เราได้ยินชื่อแรกก็ปิ๊งแล้วสเตเฟนคนที่กล้าประกาศยืนยัน ทำหน้าที่ จนกระทั่งแม้ต้องเสียชีวิต เลือกสเตเฟนผู้เปี่ยมด้วยพระจิตเจ้า ฟิลิปโปโครัสนิคาโน ทิโมน ปาเมนัส และนิโคลัสชาวอันทิโอกผู้กลับใจมานับถือศาสนายิว บรรดาศิษย์ภาวนาเหนือพวกเขา ปกมือเหนือพวกเขา เป็นการมอบอำนาจหน้าที่ พี่น้องที่รักครับ คนที่มีศาสนา คนที่มีความเชื่อในพระเจ้า ได้รับพระจิตเจ้า ได้รับการปกมือ ได้รับพลังของพระจิต ให้ไปทำหน้าที่ ในการประกาศข่าวดีด้วยกิจการ พ่อยืนยันว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราได้ยินจากพระคัมภีร์ในวันนี้ ในช่วงเวลาของโควิด -19 ชีวิตพระศาสนาจักรของเราคริสตชนต้องเข้มแข็งต่อไป และพระวรสารวันนี้แต่ละประโยค พ่อดึงมาบางประโยคเท่านั้น ในท่ามกลางกระแสความน่าหวาดกลัว พระเยซูเจ้าตรัสยอห์นบทที่ 14 ในคำปราศัยอำลา ใจของท่านทั้งหลายจงอย่าหวั่นไหวเลย ในช่วงเวลาที่สังคมของเรากำลังแกว่ง หลายคนตกงานน่าเศร้าใจ มีวิกฤตที่ทำให้บางท่านพี่น้องของเราในสังคมไทย ตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเองซึ่งเป็นเรื่องเศร้าที่สุด แต่อยากให้พระวาจาของพระเจ้าวันนี้กิจการของอัครสาวก ที่ประกาศข่าวดีต่อไปพร้อมกับช่วยเหลือเยียวยา และสำคัญไปกว่านั้น พระวาจาของพระเยซูเจ้าที่เราเปิดในโลกพระคัมภีร์ใจของท่านจงอย่าหวั่นไหวเลย จงอย่าได้กลัวเลย ความหวั่นไหวเป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะอยู่ต่อหน้าสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่น่ากังวล แต่พระเยซูเจ้าตรัส ใจของท่านจงอย่าหวั่นไหวเลย จงเชื่อในพระเจ้า และเชื่อในเราด้วย ที่สุดแล้วในเวลาของโควิด -19 เป็นเวลาของพวกเราในช่วงเปิดโลกพระคัมภีร์พี่น้องที่รักทุกวันอาทิตย์พระวาจาของพระเจ้าต้องทำให้เราไม่เพียงแต่เปิดโลกพระคัมภีร์ ต้องทำให้เราเปิดหัวใจของเรา พระวาจาของพระเจ้านั้น เป็นพระวาจาที่เหมือนดาบสองคม และในพระคัมภีร์เราได้ยินบรรดาศิษย์บรรดาชาวยิวที่ได้ฟังเปโตรประกาศเมื่ออาทิตย์ก่อน พระวาจานั้น cut to the heart บาดลึกลงไปในหัวใจ จนถามว่าพวกเราต้องทำอะไรเพื่อจะได้ชีวิต บรรดาคริสตสาวกจึงตอบกลับใจ เปลี่ยนแปลงความประพฤติ และมาเป็นศิษย์ของพระคริสตเจ้า เพื่อทำให้ชีวิตเป็นชีวิตของพระคริสตเจ้า ดังนั้นประโยคที่พ่ออยากจะอัญเชิญมาท้าทายพวกเรา พระเยซูเจ้าตรัสใจท่านอย่าหวั่นไหว เชื่อในเรา เราเป็นหนทางความจริงและชีวิตพี่น้องท่องไว้ให้ขึ้นใจ พระเยซูเจ้าไม่ได้บอกว่าเรามาชี้หนทาง แต่พระองค์บอกว่าเราเป็นหนทาง พระองค์ไม่ได้บอกว่าเรามาบอกความจริง แต่พระองค์บอกว่าเราเป็นความจริง พระองค์ไม่ได้มาเพื่อชี้ชีวิต แต่พระองค์บอกว่าเราเป็นชีวิต ใครที่เชื่อในเรา จะมีชีวิตนิรันดร พี่น้องที่รักครับ ขอให้โลกของพระคัมภีร์ที่เปิด ทำให้หัวใจของทุกท่านเปิด และมีความรักเป็นพิเศษแบ่งปันเป็นพิเศษและมั่นคงเป็นพิเศษในช่วงโควิด -19 ที่เรากำลังเผชิญอยู่ด้วยกัน ขอพระเจ้าสถิตกับเรา พบกันวันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ